กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้ง4ภาคที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนปลายหรือเด็กทารกแรกเกิดนะครับวันนี้อยู่กับผมRAIWAเองนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Critical Strike นะครับผมเป็นเกมที่คล้ายๆกับ CSGO มั้งนะครับซึ่งเป็นเกมที่ผมก็ เล่นมา สักแป๊บแล้ว <laughs> เล่นมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับใช่เป็นเกมที่ผมคิดว่าก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจแต่ว่าต้องเติม19 บาทเพื่อจะ ลบโฆษณานะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีโฆษณาเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ดี ระดับหนึ่งเลยนะครับระดับหนึ่งเลยไปเราไปลองเล่นกันดีกว่านะว่าภายในเกมมันเป็นยังไงไหนดูมาเรามาลองเล่นกันดีกว่า เพื่อนกูเก็บหมดเลย หาไม่เจอ เพื่อนเราแม่ง โอ้โหเพื่อนเราแม่งโคตรเก่งเลยอะผมไม่ได้ฉายเลยอะไม่ได้เฉิดเลย อุ้ย โอ้โห คุณลาดผมอีกแล้ว อีกแล้วอะไรแล้วเพิ่งได้ยิงเฮ้ย มันอยู่ข้างล่าง แม่ง โอ้โห โดนเซ็ตเหี่ยว ว่าไม่ไหวแล้วนะ เริ่มแค้นแล้วนะ เริ่มเด็กขี้แค้นแล้วนะ โอ้เพื่อนตาย support ด้วย อุ้ย โอ้โหเพื่อน โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมีตัวอยู่หลืบหนึ่งตัวนะครับ เบ่งหัวหลุด มีเพื่อนซ้อนอยู่ข้างล่างตัวนึง เพื่อนดูข้างล่างมีนะข้างล่างมีตัว เพื่อนยิง เพื่อนดูด้วยเช็คหน่อย วาง หมดแต่ หูหลุดไปเลยโอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยผมไม่อยากจริงจังเลยเว้ยพอผมเล่นจริงจังใช่ปะคลิปมันก็จะดูเงียบเว้ยจริงๆมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวลาผมแบบเล่นจริงจังอย่างเงี้ยคลิปมันจะดูเงียบไปเลยแบบเงียบเลยอะ โอ้ตายเนี่ย เพื่อนทางนู้น เรียบร้อย เฮ้ย มันยิงผมได้ไงวะ โอเคถือว่ามันเก่ง คือขอชี้แจงก่อนเลยนะครับว่า แบบทุกเกมที่เป็นเกมยิงปืนนะครับแล้วผมอัดคลิปตอนไหนที่ผมเงียบนะครับตอนนั้นแหละเป็นตอนที่ผมจริงจังมากที่สุดนะฮะเช่นเกม PUBG เนี่ย คุณเข้ามาดูถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวไม่ได้เล่นกับไฮเซนะเข้าใจไหมถ้าเกิดผมเล่นกับไฮเซไฮเซมันยังแบบ control เกมได้เข้าใจไหมแล้วผมก็รั่วได้ตามเต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดผมมาเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยผมจริงจังไง มันก็จะดูแบบไม่ค่อยสนุกใช่ปะล่ะผมก็จะพูดน้อยอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบตัดเยอะพูดน้อย ก็จะตัดแบบแต่ช่วงบวกใช่ปะล่ะถ้าเกิดสังเกตกันอ่ะคนที่ดูบ่อยๆอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้น แบบตอนนี้ผมก็พยายามที่จะ พูดบ่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้แบบมันน่าเบื่อ นะครับ ก็คือพูดบ่อยเท่ากับอะไรครับเท่ากับ เล่นรั่วฮะ <laughs> อุ้ยโอ้โหตีนเพียบเลยโอ้โหสวัสดีจ้า <laughs> เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตายังฟูมปาก จ้าเอ๋อยู่นี่ไง เบ่ง เฮช็อตเลยไหมล่ะ อุ๊ยมันเกิดนี่โอเคหัวหลุดไปเลยสิคะ <laughs> แม่งว่ะฉันพร้อมแล้ว โอ้โหไม่โดนตายเนี่ย โอเค เอาละจะเข้าหมวดจริงจังอีกแล้วอะไรวะเอาแล้วนะ คุณเอาอีกแล้วนะ เบ่ง เหลืออะไรอ่ะ เบ่งโอ้โหยังตายฮะ ดังพระเจ้า <laughs> พระเจ้าเขาไม่ตายกันนะจะบอกให้ มีตัวปะไม่มีมั้ง ข้างบนมีแน่ มีปะมีมันต้องมีดิ เพื่อนเราดักอยู่อย่างนั้น อันนั้นเพื่อนตายหรือมันตายอ่ะ พูดกับใครวะ มาแล้วตัวหนึ่ง โอเค สวยดิ สวยเลย สวยจัด <laughs> สวย สวยพี่สวย อันนี้มันขึ้นไปไหนได้อะ โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าคมกริบจังหวะนี้เฮ้ยคุณจะหยามพวกผมเกินไปแล้วนะคุณมาบุกฐานผมเลย อุ๊ย อย่าห้าวน้อง อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวพี่เยอะขอร้อง <sighs> เมื่อกี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย โอ้ โอ้แมปนี้ จบแล้วชีวิต ไม่เป็นไร ผมเล่นได้ทุกแมปแหละเพราะผมเก่ง มันน่าจริงๆ <laughs> เฮ้ยมาสไนในโหมดของ แบบนี้ก็จะยากๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งโยได้หนึ่งโย ผมเป็นอะไรกับสไนไม่รู้อะชอบเล่นสไน งงกับตัวเองเหมือนกัน มีตัวอยู่แถวนี้เหรอ โอเคมีตัว โอ้โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่นจัด ไม่ใช่ลื่นแหลก มีหลายตัวนะ มีหลายตัวกำลังเดินมานะ ซ้ายนะซ้ายอาจจะมีหนึ่งตัวนะ ขวาหนึ่งตัวนะเบ่งไม่เข้าหัว โอ้โห เมื่อกี้ยืนกันเป็นเพื่อนเลยนะอีกนิดเดียวคือเซฮายกันได้แล้ว shake hand อะเมื่อกี้อุ้ยจับ บิง บิงโอเคจังหวะเมื่อกี้ผมได้นะผมได้2ตัวเลยนะถ้า control ดีๆอ่ะ ผมบอกแล้วผมไม่อยากเล่นจริงจัง พอเล่นจริงจังแล้วมันแบบมันเครียดไงเข้าใจปะ บิง ไปหนึ่ง มีตัวหนึ่งออกซ้ายมา เหี้ย โอ้โหเอาลูกซองยัดหน้าผมเลยเว้ย อะไรกันวะ โอ้โห เฮีย โอ้โหไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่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  มันเดินไปทางนู้นแหละ เดี๋ยวมันออกมาไม่ออกออกมา โอเคสวยมากครับสุดยอด ไอ้หนุ่ม มันอยู่ในห้องน้ำนะ อยู่ในห้องน้ำเราไอ้แซ่ อยู่นั่นตัวหนึ่งเห็นแล้ว มีไหม ออกมาแล้วตัวหนึ่ง มันไม่เห็นผม มีตัวมาข้างๆตัวหนึ่ง โอเค ถือว่าได้อยู่ครับถือว่าสูงอยู่โอ้โหเพื่อนกูแม่งโคตรเอาอ่ะ ขอบใจนะ เฮ้ยเพื่อนกูเก่ง เฮ้ยมีตัวข้างๆตัวนึง เข้าหัวนะเข้าหัวนะตายนะ สวยดิ <laughs> เฮ้ยทำไม ปืนพกผมกากจังวะ เพื่อน ปืนพกแบบผมแบบกากเกินอ่ะ อะไรอะไรอย่าแหลม ไม่มี อุ๊ยหลังมา โอ้โห พลาดแค่นิดเดียวเองโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอเคด่านนี้ เขาหัวปะโอ้ย เกินปุยมุ้ย จังหวะนี้เดี๋ยวก็โดนล็อกโปอีก <laughs> เน้นจ้าเน้นจ้าก็ที่เดิมเลย โอเคมันตายแล้วหนึ่ง ชิดซ้ายมีหนึ่งนะขวามีหนึ่งตัวกำลังเดินไปไม่เป็นไรดูซ้ายก่อน โอ้โห ถ้าเมื่อกี้โดนนะเขาเถิดเลยเราเจอคิดนะครับบอกเลยว่าคิดเป็นอะไรที่โหดมาก มานี่หนึ่งตัวบิง ขอบคุณ นี่หนึ่งตัว บิงไม่โดน บิงไม่โดน บิงบิง มา มาดิน้องพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เข้าหัวไปหนึ่ง สวยเพื่อน ผม control ด้วยนี่เลยนะ ล็อกขวาตัว ไม่เดี๋ยวมันขึ้นข้างบนเนี่ยเจอแล้ว โอ้โห โอ้โหพลาดนะพลาดเฮ้ยคนไทยเหรอ เอาดี ถ้ามีน้ำใจแล้วคนไทยแน่นอน เฮีย นี่ <laughs> กูเจอคนไทยอีกแล้ว อะไรวะเฮ้ย ไม่อยากยิงชาติเดียวกันนะเนี่ยสวัสดีจ้ะ ข้างบนหนึ่งตัวใช่ไหมมีไหม ไม่มีนะเพื่อนเคลียร์ ผมริมขวานะ ขวามาตัวหนึ่ง มันกำลังเดินไปซ้ายแหละ ออกซ้ายนะปึ๊บ มาแล้ว ผมหัวตัวนึง ตัวเพื่อนเก็บสวย สวยเลย มันอยู่ข้างบนตรงไหนวะน่ะ อยู่ตรงไหนกันนะ อยู่ไหนกันจ๊ะ โอ้โหรัวเลย กะไม่ให้ควาน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอ้โหตายแน่กู เฮ้ยรอดอยู่ มันปีนขึ้นไปตรงไหนกันวะ อุ้ยอุ้ย มันอยู่ตรงไหนกันนะอ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน มาประชิดแล้วตัวหนึ่ง สองตัว เข้ามาดิ โอเค แหลกจังเลยนะคุณตือ เพื่อนกูทำอะไรบ้างวะเนี่ย ฮะเพื่อน โอ้โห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 หนักหน่วงโอ้โหเจอแล้วแม่งอยู่นู่นโอเค รู้เรื่องครับ รู้เรื่องเลย เป็นอะไรชอบอยู่ตรงนั้นกันนะ โอเค แพ้อีกแล้วแม่ง มึงเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคครับภายในคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมโชว์ว่าวสไนไปหลายดอกเลยนะฮะแล้วก็ โดนหัวไปหลายคนอยู่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมโอกาสหน้าจะมีเกมอะไรน่าสนุกให้รับชมนะฮะโปรดติดตามชมได้เลย นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย see you again Milo ครับผมบ๊ายบาย